สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่วง Get to Know by เก๋ไก๋
Get to know by เก๋ไก๋
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าการถวายสังฆทานนั้นมีความสำคัญอย่างไรบ้างค่ะ
การถวายสังฆทานหมายถึงการถวายสิ่งของจตุปัจจัยวัตถุแก่คณะสงฆ์โดยไม่เลือกถวายเฉพาะเจาะจงแก่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง โดยจะถวายเข้าเป็นสิทธิกองกลาง เพื่อคณะสงฆ์จะจัดสรรแบ่งปันแก่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งที่ต้องการค่ะ
ส่วนผู้ที่เคยสั่งสมบุญด้วยการทำทานไว้ดีแล้ว ไม่ว่าจะเกิดในภพชาติใด ย่อมอุดมไปด้วยโภคทรัพย์สมบัติ ไม่ต้องกังวลในการแสวงหาทรัพย์เพื่อเลี้ยงชีพ จิตใจของผู้นั้นจึงมีความสุขสบาย จะรักษาศีลเจริญภาวนาก็เป็นไปได้โดยง่ายค่ะ
ส่วนผู้ที่ไม่เคยทำทานไว้ ย่อมไปเกิดเป็นคนยากจน เวลาจะรักษาศีลก็เป็นการยาก อาจต้องพลั้งพลาดไปประกอบอาชีพที่ผิดศีล เมื่อจะหาเวลาเจริญภาวนา ก็มักจะเจอเรื่องร้อนใจในการหาเลี้ยงชีพ เวลาปฏิบัติธรรมก็จะปฏิบัติธรรมโดยไม่สะดวกค่ะ
เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราก็ควรหมั่นถวายสังฆทานและสั่งสมบุญตลอดต่อเนื่องเลยนะคะ ในสัปดาห์หน้าเก๋ไก่จะพาคุณผู้ชมไป Get to Know เรื่องอะไรนั้น
Get to know พลาดไม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ